โอ้ เย็นเจี๊ยบเลยบอกได้คำเดียว
ร่มรื่นดีมาก
จับให้ได้เลยตัวใหญ่นี้
กว้างเกินนอนคนเดียวเนี่ย รู้สึกว่าเอ๊ะ จะมีอะไรมานอนกับเราหรือเปล่า
สวัสดีครับผมวรวิทย์ในวันนี้นะครับผมก็มาถึงที่กระต๊อบแปลงหญ้าเดิมนะครับ โดย เมื่อวานแล้วก็วันนี้นะครับเพิ่งเอาวัวสองตัวมากินหญ้าที่นี่นะครับเพราะว่าที่อื่นเนี่ย หญ้านี่ไม่มีละบนเขาวัวนี่แห้ง หมดละเหลือตรงนี้มันยังแบบมีเขียวๆบ้างหน่อยนึงเพราะว่าตรงนี้มัน มีลำธารอยู่ข้างๆนี้แล้วก็มัน เป็นพื้นที่ที่ต่ำๆนะครับทำให้มันยังมีความชื้นอยู่แต่ว่าบนเขาอ่ะบนเขาวัวนี่แห้งจนไม่เหลืออะไรให้กินละเหลือพวกหญ้าแห้งๆแค่นั้นแหละ ตรงนี้ตอนนี้ก็มีอยู่สองตัวนะครับก็คือ ไอ้ไอ้นวมแล้วก็ไอ้วัวแดงตัวนี้ ไอ้นวมนี่สามปีเข้าสี่ปี วัวพันธุ์นะครับกลายเป็นวัวพันธุ์ไป เนี่ยพวกหญ้าก็ยังพอมีเขียวๆบ้างหน่อยๆแบบนี้ ทำให้มันพอกินอร่อยแต่บนเขาวัวนี่แห้งนะครับตามที่บอก ไม่มีอะไรกินเลย แล้วก็พวกเนเปียต้นสูงๆอ่ะมันก็ยังมีใบเขียวๆอยู่ เนี่ยผมก็ล้มล้มล้มมาให้มันกินนะครับ ไม่ใช่ล้มหรอกบางทีก็ล้มล้มมันกินกินแล้วก็ตัดเลยนะครับตัดไกลๆ ติดต่อติดดินไปเลยแล้วเดี๋ยวมันก็จะงอกใหม่เพราะมันชื้นนะครับแถวนี้ เนี่ยบริเวณนี้ก็ชื้นเนี่ยหญ้าก็ยังเขียวๆอยู่ แล้วก็ตรงนี้มีอ่างน้ำอยู่ ปีแล้วอ่ะผมก็ลดน้ำด้วยนะครับลดน้ำหญ้าพวกนี้ด้วยแต่ปีนี้ไม่ได้ลดละปีนี้ก็ปล่อยตามธรรมชาติพอ ขี้เกียจลดนะครับเปลืองน้ำมัน นี่ไอ้นวมตัวนี้ โอ้ย ชนเจ้าของเลยเนี่ย จะชนเจ้าของอ๋อมันไม่ได้มาชนเจ้าของ มันจะมาห้าวใส่ไอ้วัวแดงตัวนี้ ตัวนี้เขายาวมากเลยนะตัวนี้ สองปีพอดีนะครับตัวนี้ ประมาณสองปีหนึ่งเดือนตัวนี้ แต่ว่า ตอนที่ ก่อนหน้านี้สองเดือนอ่ะมันยังอ้วนอยู่ เอาไป อยู่ในป่ากับตัวเมียครับผอม เหลือแต่กระดูกนี่ นี่เลย สีแดงแบบว่าแดงจริงๆนะครับอันนี้ แล้วก็ขาตรงตีนอ่ะ ขาวๆหน่อยนะครับคล้ายๆวัวแดง ผมก็เลยเรียกมันว่าวัวแดงแล้วกันนะครับไอ้วัวแดง เนี่ยก็กินพวกหญ้าเขียวๆอย่างอร่อยเลยเนี่ย
ว้าวตรงนี้นี่อร่อยแน่ๆละตรงนี้ พร้อมเหลือแต่กระดูกในตอนนี้ เอาไปอยู่กับตัวเมียนี่ไม่ไม่สนใจกินหญ้านะครับตามแต่ตัวเมียอย่างเดียว ตัวเมียมีเป็นสิบสิบตัวนะครับก็เลยแบบว่าโอ้โห ดมตัวนู้นทีดมตัวนี้ทีนะครับตามตัวนั้นทีตามตัวนี้ที ก็เลยไม่ค่อยมีเวลากินหญ้า พอเราแยกมาเนี่ยมันก็จะแบบกินหญ้าอย่างเต็มที่แบบนี้ ถ้ามีหญ้าให้มันกินตลอดเนี่ยสัก สองสามสี่เดือนมันก็กลับมาสมบูรณ์ขึ้น แต่ถ้าหน้าแล้งแบบนี้ด้วยหญ้าก็ไม่ค่อยมีนะครับมันก็อาจจะแบบช้าหน่อย ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอ ตัวเมียอีก ที่หนึ่งเป็นสัตว์ก็เอาไปทับนะครับเพราะว่า มีอยู่สองสองที่นะครับแยกไว้ ที่ละสิบกว่าตัว ส่วนนวมตัวนู้นก็เลี้ยงไว้ ปล้ำกับตัวอื่นเล่นๆนะครับเป็นวัวนวมไป ตัวนี้เอามาทับด้วยก็เอามาเลี้ยงเล่นแค่นั้นแหละ โอเคเดี๋ยวเราไปดูบ้านแล้วก็ดู เอฝายกั้นน้ำที่ผม ขุดไว้ก่อนหน้านี้ว่ามันเป็นอย่างไรแล้ว ผมก็ขับมอเตอร์ไซค์มาจอดถึงนี่เลย จอดหน้าบ้านเลย นี่ก็น้ำ ตักมาจาก ไอ้บ่อข้างล่าง ที่ก่อไฟ สัมภาระอยู่นี่ ก็ก่อนหน้านี้มาทำที่นอนให้กว้างขึ้นแต่แผ่นไม้มันสั้นไปหน่อยตรงนี้ทำให้มันสั้นๆก็มันไม่เต็มตรงนี้ยังเหลือช่องอยู่ตรงนี้ กระต๊อบก็เหมือนเดิม เราไปดูทางฝั่ง ฝายกั้นน้ำที่อาบน้ำกัน เส้นทางก็ทำไว้อย่างดี ตรงที่มันชื้นๆก็เอาแผ่นไม้มาลองแบบนี้ พวกใบไม้อะไรก็ร่วงเต็มใส่อันนี้เลย ก็ถือว่าน้ำใสดีนะเนี่ย กลางวันอะเราจะไม่เห็นพวกปลาพวกกุ้งเลย เดี๋ยวคืนนี้นะครับผมมาส่องดูถ้ามีเยอะจะจับกุ้งไปกินดีกว่า พวกรูตามแบบนั้นอะไม่ใช่ปลาไหลนะนี่คือรูปู ปูมันจะขุดดินแล้วก็เข้าไปอาศัย เนี่ย ตามข้างลำธารนะลำธารจะอยู่ตรงนี้ ข้างข้างลำธารใกล้ๆลำธารแบบเนี้ย ดินอ่ะมันจะชื้นนะครับนี่ดูนี่เลยดินมันไม่แห้ง มันจะชื้นๆแบบนี้ทำให้พวกหญ้าเนี่ย มันจะงอกไวเนี่ย งอกมาสูงเท่านี้ละ แต่ถ้าเป็น ข้างบนนู้นนะมันจะแบบไม่ค่อยชื้นมันจะงอกช้า แต่ก็ยังงอกอยู่ช่วงนี้ แต่สักเดือนสองเดือนมันก็อาจจะงอกไม่ค่อยไหวละ เพราะว่า น้ำค้างกลางคืนมันจะน้อยลง อะไรมันปึ๊บตรงนี้ น่าจะเป็นปลากั้ง ลำธารนี้ก็ไหลมาไม่ไกลไหลมาจากข้างบนนั้นนิดหน่อย ถ้าเป็นหน้าฝนนะมันก็จะไหลจากข้างบนนู่นเลย ส่วนเอนี่ตาน้ำตรงนี้ที่ผมทำไว้ โหมันพังนะครับมันล้น มันล้นมันพังต้องทำใหม่ ให้น้ำมันแรงสักหน่อยนี่ ไม่รู้ว่ามีพวกสัตว์ป่าหรืออะไรมาทำพังหมดเลยเนี่ย ต้องกั้นใหม่ เนี่ยตาน้ำก็ออกตามแถวนี้เลยนะ ออกตาม ใกล้ๆแถวนี้ ก็แถวนี้เดี๋ยวพาไปดูอีกทีนึง เผื่อ คลิปก่อนนู้นบางคนอาจจะไม่เคย เห็นไม่เคยดูว่าตาน้ำมันเป็นอย่างไร แต่รู้สึกว่าตาน้ำมันจะเบาลงกว่าเดิม ก็ค่อยๆซึมมาจากแถวข้างบนนู้น จุดเริ่มต้นแหละมันก็จะข้างบนนู้น ตาน้ำตาหนึ่งก็คือตรงนี้ นี่นะ แต่ทำไมรอบนี้เนี่ยน้ำไม่ไม่พุ่งออกมาแล้วเนี่ย หรือว่ามันเป็นรูปูแล้วเนี่ย อืม นี่หรือเปล่า อืม ไม่ใช่ละ ตาน้ำมันอยู่ไหนแล้วเนี่ย มันค่อยๆซึมมามันไม่ได้แบบเป็นตาน้ำใหญ่ๆละ เพราะว่าช่วงนี้มันเริ่มแล้งมันค่อยๆซึมมาทีละนิดทีละนิดทีละนิดมาตามที่ต่างๆก่อนหน้านี้เนี่ยผมมาผมเจอตาน้ำตาหนึ่งอ่ะมันจะแบบ เป็นรูคล้ายๆแบบนี้แหละแล้วมันก็บุบๆน้ำออกมาเลยอยู่แถวนี้แหละ แต่ไม่รู้ว่ามันหายไปไหนละ แต่ตอนนี้มันก็จะซึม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 มาแล้วก็รวมรวมรวมกันมาแล้วก็ เยอะขึ้นแค่นั้นเอง ผมก็กั้นไม่ให้แบบน้ำไหลออก ให้มันไหลออกท่ออย่างเดียวแต่ว่ามันยังขุ่นอยู่ เดี๋ยวสายอ่ะก็ใช้ได้ละนี่น้ำก็แรงประมาณนี้ ก่อนหน้านี้รอบก่อนนู้นอ่ะมันจะแรงกว่านี้นะครับ แต่ช่วงนี้น้ำก็เบาลง ก็ กินได้เลยไอ้น้ำเนี่ย ถ้าสมมุติว่ามี ตาน้ำแบบนี้กับมีลำธารแบบนี้ ให้เราเลือกกินอันนี้นะครับ ให้เราเลือกกินจุดที่ น้ำอ่ะสั้นที่สุด เพราะว่าถ้าแบบน้ำแบบ ยาวๆแบบนี้เราก็ไม่รู้ว่า ข้างบนอ่ะ จะมีอะไรตายมีเชื้อโรคอะไรหรือเปล่า แต่ถ้า ไม่มีแบบนี้เราก็กินแบบนี้เลยนะครับ ถ้าจำเป็นแต่ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าไปกินดีกว่า สมัยนี้ ถ้าอยู่ในป่าในไร่จำเป็นกินได้ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องกินดีกว่า มีน้ำแบบนี้เนี่ยก็จะแบบรู้สึกว่าชุ่มชื้นไม่แห้งแล้ง เริ่มใสแล้วในตอนนี้ สักพักไม่ขุ่นเนี่ยก็กินใช้ได้อย่างสบายเลยตรงนี้
ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยหนาวแล้วนะครับเริ่มจะร้อนแล้ว กลางวันนี่ก็ร้อนแล้วกลางคืนก็อาจจะยังหนาวหนาวเย็นๆนิดหน่อยแต่ว่าไม่หนาวเหมือน ช่วง ปลายปีช่วงมกราอะไรอย่างนี้ละ ช่วงต้นมกรานะครับตอนนี้นี่โอ้โหแบบเริ่มร้อนละอีกสัก เดือนหนึ่งนี่โอ้โหร้อนตับแตกแน่นอนละ แต่ว่าพอเมื่อกี้ผมถอดเสื้อผ้ามาตรงนี้ปุ๊บอะมันก็แบบโอ้โห เริ่มหนาวเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> น้ำนี้ก็เย็นดีนะครับน้ำลำธาร โอ้ย โคตรเย็นเลย เมื่อกี้ตอนยังไม่อาบเนี่ยโอ้โหรู้สึกว่ามันร้อนๆอยู่นะพอถอดเสื้อผ้ามานี่ปุ๊บนี่เย็นลง พอแบบว่าสระผมเสร็จปุ๊บนี่โอ้โห เย็นเลยต้องรีบอาบแล้วก็รีบไปผิงไฟดีกว่า โอ้ เย็นเจี๊ยบเลยบอกได้คำเดียว ขุ่นหมดละข้างล่างนี้ ไปผิงไฟดีกว่า
ถ้าไม่อาบน้ำเนี่ยก็ไม่หนาวนะอาบน้ำเสร็จปุ๊บหนาวเลย แต่พอมาผิงไฟอ่ะก็ไม่ค่อยหนาวละ ตอนนี้เนี่ยแสงแดดก็ อยู่ฟากเขานู้น อีกสักพักหนึ่งแสงแดดก็น่าจะหายละ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศรอบๆแถวนี้บ้างนะครับ กี้ก็ย้ายวัวตัวหนึ่งไปทางนี้ ย้ายวัวตัวหนึ่งไปทางนู้น ย้ายไปย้ายมานะครับไม่ค่อยมีหญ้าละหญ้าเริ่ม หมดละ นกที่ร้องๆเมื่อกี้จากตรงนี้เนี่ยมันเงียบไปละ มันจะจิบจิบกุ๊กกุ๊กอะไรอย่างนั้น แล้วก็แสงแดดตอนนี้นู่น ใกล้จะหายละ อีกแป๊บหนึ่งก็หายละ แล้วก็ตอนนี้ ชาวบ้านก็เดินทางกลับบ้านกันละ ใกล้มืดนะครับเขาไป ทำการเกษตรเขาก็จะ เดินทางกลับบ้าน ส่วนคนที่นอนไร่ก็จะนอนนะครับคนที่ไม่นอนก็จะ เดินทางกลับ ดูจากมุมนี้ก็บรรยากาศร่มรื่นดีมาก ก็กินข้าวเย็นก่อน มีข้าว ไก่ แล้วก็เออ ผลมะละหวานต้ม ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า แล้วก็พริกเม็ด
ก็มืดแล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราไปส่องตรง ลำธารกันว่าจะมีกุ้งเยอะหรือเปล่านะครับจะจับสัก หลายๆตัวนะครับตัวใหญ่ๆ เอามากินพรุ่งนี้เช้า
โอ้โห โว้ ปลากั้งนะครับปลากั้ง ไม่รู้กล้องจะจับภาพได้หรือเปล่าเมื่อกี้มัน บินบิน นี่ไงตัวหนึ่งอยู่นี่ ปลากั้ง ปลากั้งผมไม่กินนะครับ ต้มแล้วมันแบบว่ากระดูกเยอะเกินกั้งเยอะเกิน ตัวเล็กตัวนี้ เมื่อกี้โอ้ยไปแล้วไปแล้ว ตัวใหญ่เมื่อกี้มันไปมุดอยู่แถวๆนี้นะ เดี๋ยวเราดูกุ้งดีกว่าถ้ามีกุ้งเอากุ้งก็พอ อ่าทำไมไม่เห็นสักตัวเลยล่ะวันนี้ กุ้งหายไปไหนหมด ก่อนหน้านี้เนี่ยตรงฝายนี้เนี่ย มาทีนี่เจอเยอะมากเลยทำไมวันนี้มัน ไม่เจอสักตัวเลย หรือเมื่อกี้ผมอาบน้ำเสียงดังไปหน่อยมันก็เลยหนีหมดหรือเปล่า หรือว่าใครมา จับไปกินหมดโอ้โหปลากั้งปลากั้ง ปลากั้งตัวใหญ่ ตอน ไปมุดอยู่ข้างล่างนั้น มันแบบกลมกลืนมากเลยเรามองแทบไม่เห็น โอ้โหโอ้โห กบตัวโคตรใหญ่ โอ้มันมุดไปใต้หินละ ที่มันกระโดดจากตรงไหนไม่รู้เลย ผมไม่ทันเห็นเลยมันกระโดดผมเพิ่งเห็น กบยักษ์ ผมเตรียมถังมาใส่กุ้งแล้วนะเนี่ย แต่ทำไมไม่เจอสักตัวเลยล่ะวันนี้ ตรงนี้มี ตัวนึงนี่นี่นี่ ใช้สองมือจับนะครับจะได้จับได้ก็จับได้ละตัวหนึ่ง ก็เท่าที่ดูอ่ะ ไอ้บ่อเล็กๆเนี่ย มีเยอะมากเลยเนี่ย มุดอยู่ใต้หินพวกนี้เนี่ย เต็มไปหมดเลยเนี่ยเดินไปเดินมาเนี่ย ตัวเล็กตัวใหญ่ เจอตัวใหญ่หนึ่งตัวอยู่นี่เดี๋ยวผมจะจับให้ได้เลยตัวใหญ่นี้ มันอายุเยอะจนกลายเป็นสีดำแล้ว ตัวข้างล่างนี้จะเป็นตัวเล็ก รู้สึกว่าพวกตัวใหญ่เนี่ยก็จะมีหลายตัวอยู่นะ เจอตัวหนึ่งอยู่นี่ตัวเมื่อกี้จับได้แล้ว ก็อีกตัวหนึ่งอ่ะมัน มุดๆอยู่ใต้หินนี้ นั่น จะจับทีละตัวทีละตัวเลย ก็จับได้หกตัว ตัวใหญ่ๆเนี่ย สี่ตัวเล็กหน่อยสองตัว แต่มันยังเหลือเยอะเลย เหลืออีกน่าจะหลายสิบตัวอยู่ ทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ แต่ปล่อยมันนะครับเอาให้แบบพอกินพอ แค่นี้แหละไม่ค่อยอิ่มหรอกแต่ว่าเอาไป ผสมอย่างอื่นนะครับเอาไปใส่กับข้าวอย่างอื่น ก็พอได้โปรตีน เนี่ยตัวใหญ่ก็ยังเหลือนะเนี่ย แล้วก็ปล่อยมันไว้ก่อนนะครับไว้ครั้งหน้าคราวหน้า หรือไม่งั้นก็ปีหน้านะครับ ปลากั้งลูกออสอะไรก็เต็มไปหมดเลยเนี่ย วัวก็นอนตรงนั้นละ กินหญ้าน่าจะอิ่มละ แล้วก็อากาศน่าจะเริ่มเย็นลงวัวก็เลยแบบโอ้ย เหนื่อยและนอนดีกว่า ตัวหนึ่งอยู่นู่น ไม่รู้ว่านอนหรือยัง บรรยากาศก็ สบายๆไม่น่ากลัว กุ้งมาตั้งไว้ตรงนี้ เอาน้ำใส่ด้วยนะครับมันจะได้แบบสดๆมันจะได้ไม่ตาย ก็คง ไม่เห็นอะไรไกลนะครับ ที่นอนอะ กว้างเกินนอนคนเดียวเนี่ย รู้สึกว่าเอ๊ จะมีอะไรมานอนกับเราหรือเปล่านะครับก็เลยเอาพวกนี้วางๆให้แบบ ไม่มีที่ให้ นอนละนะครับให้พอนอนคนเดียวก็พอจะได้สบายใจ ก็คงไม่มีอะไรนะครับค่ำคืนนี้สบายๆชิลๆที่นี่ มานอนแล้วน้ำไม่ท่วมนะครับตั้งแต่ผมยังเด็กจนโตจนจะแก่อยู่แล้วนะครับก็มานอนเหมือนเดิม เพิ่มเติมก็คือไม่มีอะไรนะครับกระต๊อบนี้ แย่ลงแย่ลงนะครับไม่มีการแบบซ่อมให้ดีขึ้นเลยนะครับ <laughs> ไว้แบบใกล้พังก่อนจะมาสร้างให้แบบสวยกว่าเดิมเลย โอเคขอตัวนอนนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ เช้านี้พ่นควันออกจากปากได้ นกต่างๆเพิ่งตื่นกันร้องดังเลย ตัวหนึ่งยังไม่ตื่น ไอ้นวมยังนอนยังสบายอยู่ตรงนู้น ไม่ตื่น
อีกตัวหนึ่ง ก็ยืนอยู่ตรงนั้น ตื่นแล้วแต่ว่าไม่ขยับตัว บางคนก็สงสัยว่า ทำไม มันถึงไม่ขยับตัวนะครับก็เพราะว่า ในตอนนี้ morning นะครับตอนนี้ สักพักหนึ่งไม่ morning เนี่ยมันก็จะขยับตัว จะยังขี้เกียจอยู่นะครับ <laughs> แดดยังไม่ออกเลยในตอนนี้ นกต่างๆตื่นกันหมดละ ก็ยังสบายชิวๆนะครับ กุ้งผม มันยังไม่ตายนะมันยังเดินๆอยู่นะมันยังมีชีวิตอยู่ ผมก็จะเอาไปต้มกินละ ต้มใส่บะหมี่ง่ายๆผมก็เอาไอ้หัวไอ้ข้างหลังนะครับที่น่าจะเป็นพวก ลำไส้ของมันนะครับเอาออกหมด ตอนนี้ก็ต้มน้ำใส่เครื่องต้มยำ ใกล้เดือดแล้ว ควันค่อนข้างเยอะนะครับมองไม่ค่อยเห็นก็จะเทกุ้งลงไป ก็ใส่เส้นก็น่าจะได้ละ สุกเป็นที่เรียบร้อยนี่ กุ้งนี่แดงเลย อีกตัวแดงมอร์นิ่งเมื่อกี้เนี้ยมันก็นอนอีกแล้ว สงสัยยังหลับไม่พอนะครับ <laughs> กุ้งตัวเล็กนิดเดียว หนังนี่โคตรแบบกรอบเลย เพราะพวกกุ้งตามลำธารแบบเนี้ยหนังมันจะหนานะครับ เพื่อเป็นเกราะกำบังให้มัน กล้ามอะไรพวกนี้จริงๆก็กินได้เลย แต่ผมไม่กิน
แดดก็เริ่มออกละตามภูเขา ก็คงไม่มีอะไรนะครับคลิปนี้ มานอนชิวๆง่ายๆจับกุ้งหกตัวเล็กๆนะครับมาต้มกินแค่นั้นมานอนดูวัว มานอนเป็นเพื่อนวัวนะครับแต่ที่จริงวัวก็อยู่เองได้แหละแต่ก็มานอน ถ่ายคลิปอะไรแค่นั้น โอ้โห รถนี่เต็มไปด้วยน้ำค้างนะครับเพราะว่าบริเวณตรงนี้น้ำค้างจะลงค่อนข้างหนักทำให้พวกหญ้าเนี่ยได้กินน้ำค้าง ก็โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับ